ยายยายเจ้าได้อีหยังมานั่น เอากูก็ไปรำขอเขาแล้วเนาะ กูบอกมึงเอาข้าวไปสี มึงบ่ไปสีจักเทื่อ เอาคือว่าจั่งซั้น ก็สิหมดคักหมดแน่น่ะติ ไสเจ้าได้อีหยังมา นี่แหมข้าวสารแหม กูไปเอาข้าวสารอยู่เรือนอ้ายมาไว้ท่ามาแหม เอ้า มันก็สิหมดคักหมดแน่ปานนั้นติ หมดคักแล้ว กูบอกมึงเอาไปสี มึงก็บ่ไปสีจักเทื่อ เอายาย เจ้าสิเฮ็ดอิหยังกินมื้อนี้ เจ้าคือมาเก็บดอกแค เอากูก็สิป่นล่ะเนาะ ป่นหยัง ป่นเขียดโม้ได้มาไสก็ได้มาแต่เรือนอ้ายล่ะ ตาหำไปไต่มาได้หลายหลายว่าซั่นว่า เอาติ เอาป่นก็ป่นคะนะ เออ เก็บดอกแค ดอกแคต้นนี้มันคือดกคักแท้ยาย แล้วเฮาคือเก็บทุกมื้อมันคือเป็นดอกอีกได้คือเก่า โอ้ยจักก็ดอกแคเกษตรเด้อนี่ อำเภอเอามาแจกกูก็เลยมาเหน็บไว้นี่ มันก็เป็นดอกดีดีเนาะ อืม ผักกินกับป่นมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ซื้อเด้จ้า ก็เก็บอยู่ข้างรั้วข้างสวนนี่ล่ะที่ปลูกไว้อยู่ข้างเรือนเฮานี่ล่ะ ยายสุเลยว่าเก่งๆมึงไปเบิ่งหม้อให้กูแหน่ เอาหม้อหยังล่ะบัดนี้ยาย หม้อกูต้มเขียดไว้หั่น อ้าวต้มไว้แต่หึงอีกแม่ใหญ่แต่มันเร็วเนาะ เออคลาดสายตาบ่ได้เฮ็ดไว้อีหลี เอากูต้มแล้วมึงคาแต่เล่นโทรศัพท์กูก็ต้มไว้ล่ะพะนะว่า เออหลังจากนั้นนี่จ้าก็มาเก็บยอดชะอมพุ่นเด้ ชะอมพุ่นเด้ <laughs> ยอดผักขาจ้ายายสุนว่าเอามันถูกฝนมันคืองามแท้เก่งโป่งคักโป่งแน่แม่แม่เก่งเห็นอันยอดผักอีหุ่มอยู่หั่นคือกันงามงามยอดอวยสวยอยู่เฮาไปเก็บบ่ไปไปว่าซั่นว่านี่จ้าอันนี้ก็มีผักมีหยังแหน่ว่าติมียอดผักขาหรือยอดชะอมเด้อจ้าเก็บอยู่ข้างเรือนบ่ได้ซื้อพอบาทเลยแล้วก็มียอดผักอีหุ่มนั่นล่ะที่อันเก่งบอกยายสุนไปเก็บนั่นล่ะบัดนี้ย่างมาแม่ย่าก็อยากเล่นนำแม่ย่าคนสวยเอออยากเล่นอยากไปหาเล่นยายเก่งเลยว่าฝนมันตกสิไปหาเล่นจั่งใดบัดนี้เฮาก็มาป่นกันเลยจ้าพอป่นแล้วเทิงน้ำเพชรเทิงแม่ย่าก็มาขอนกันอยู่นี่ล่ะเออยายสุนก็ป่นเก่งเลยว่ายายยายป่นนั่นเจ้าย่านเอากระดูกกบลงนำเด้ออย่าเอากระดูกเขียดลงนำยามยำน่ะมันแทงปากเอาออกเอาออกเอามึงสิมาให้กูใบเฮ็ดหยังเอาลงหั่นแล้วก็ตำแหลกๆมันก็ได้ต่อบ่บ่บ่ใบออกโลดก็เลยว่าจั่งซี้เอาอีนี่คือยากแท้มึงมาเฮ็ดเอาเจ้ามาถ่ายคั่นน่ะข้อยสิเฮ็ดบ่บ่กูเฮ็ดดอกกะซั้นมึงถ่ายโลดพะนะมึงก็สิตัวอันกูถ่ายบ่เที่ยงอีกเอออีหลีคันยายสุนจับกล้องขึ้นนี่ว้ายจักว่าสาดไปทางใดขนาดเขามีหม้องให้เบิ่งอยู่เอ้าก็ยังว่าคนเฮ็ดบ่เป็นเนาะเลาว่าเออก็แม่นความเลานี่จ้าหลังจากยายสุนใบใบเขียดเนาะจ้าใบเขียดเอากระดูกมันออกประมาณนี้เก่งบ่มักให้เลาเอาตำกระดูกลงนำเวลาจ้ำเนี่ยมันแทงปากมันเจ็บอีหลีจ้าเก่งก็เลยบอกว่าให้เลาเอากระดูกออกแล้วก็ใบจ้าใบเสร็จเรียบแล้วก็ตำตำแล้วก็คนน้ำอุจุเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยนี่เอายายเจ้าคือคนน้ำน้อยแท้คนน้อยๆแบบนี้แล้วมึงมักคุยให้มันถูกใจมึงโลดเออแม่นเจ้าเอายายเจ้าคือถูกใจข้อยคักแท้เจ้าคือรู้ใจข้อยคักแท้บ่รู้จั่งใดกูเลี้ยงมึงมาคักพะนะเว้ยป่นเสร็จเรียบร้อยนี่จ้าก็ลวกผักหมักแตงแล้วก็ผัดหมี่แล้วก็ทอดข้าวจี่แล้วก็ปลาเผาจ้าก็ถือไปกินพุ่นละเรือนใหญ่กินนำกันหลายๆคนแล้วก็ส้มผักเอ้าเมย่าคนสวยเอิ้นยามใดก็ยิ้มยามนั้นเมย่านี่เออสั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวเด้เนี่ยเออบัดทีนี้อั่นส้มผักนี่ส้มผักบุกนี่ยายทวนว่าเอ้าคือบ่มีผู้เปิดยายสุนว่าบ่เปิดแล้วกูคั้นแต่โดนๆมันก็ส้มมันตัวพะนะบ่ส้มบ่ส้มเอาออกมากินเบิ่งว่าซั่นจ้าบัดนี้อีน้อยๆอันนึงนี่มักกินกล้วยนี่เห็นกล้วยบ่ได้มันสิซาวเลยมันสิให้กินกินหมดเทื่อละสองหน่วยเลยจ้านี่ปอกแล้วก็เอาซ้อนซ้อนซ้อนขูดให้นางกินน่ะนะเว้ยกินดีคักเออซาวดาวๆบัดนี้เฮาบ่ให้ให้ว่าซั่นโอ๊ยอีหมาน้อยเมย่าเอ้ย